สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของ Walter Savage Landor นั่นคือ เราไม่มีความสุขอีกต่อไป ทันทีที่เราปรารถนาที่จะมีความสุขมากขึ้น ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ Walter Savage Landor กันนะคะ Walter Savage Landor เกิดในปีคศ 1775 เขาเป็นนักเขียนและกวีชาวอังกฤษที่โด่งดังจากไหวพริบอันเฉียบคมและการเขียนสไตล์เสียดสี เขาผลิตผลงานหลากหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทกวี ร้อยแก้วและเรียงความ ผลงานของเขาที่เป็นที่จดจำที่สุดคือเรื่อง Imaginary Conversations ซึ่งเป็นชุดบทสนทนาระหว่างบุคคลในประวัติศาสตร์ และสำหรับคำคมนี้ เราไม่มีความสุขอีกต่อไป ทันทีที่เราปรารถนาที่จะมีความสุขมากขึ้น เป็นข้อสังเกตถึงแนวโน้มของมนุษย์ที่จะบ่อนทำลายความสุขในปัจจุบันของตัวเอง ด้วยการแสวงหาความสุขที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง การกระทำที่ปรารถนามากกว่าสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน สามารถเป็นแหล่งที่มาของความทุกข์ คำพูดนี้สนับสนุนให้เราแสวงหาความพึงพอใจในสถานการณ์ปัจจุบัน เน้นย้ำถึงความงดงามของการมีชีวิตอยู่ในขณะนั้น และชื่นชมสิ่งที่เรามี มากกว่าการพุ่งเป้าไปที่บางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการเข้าถึงของเราเสมอ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ให้มุ่งความสนใจไปที่ช่วงเวลาปัจจุบัน และความสุขที่เราประสบอยู่ในปัจจุบัน แทนที่จะตกหลุมพรางของความไม่พอใจตลอดกาล ให้เราส่งเสริมการฝึกความกตัญญูและมีสติ เห็นคุณค่าของความสุขเล็กๆน้อยๆ และค้นพบความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน และในชีวิตการทำงานนะคะ ให้เราชื่นชมความสำเร็จและกระบวนการทำงานของเราโดยไม่ทะเยอทะยานมากเกินไป นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรมุ่งมั่นในการพัฒนานะคะ แต่เราควรสร้างสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานกับความขอบคุณสำหรับความสำเร็จและเงื่อนไขในปัจจุบัน ซึ่งสามารถส่งเสริมสภาพแวดล้อมการทำงานเชิงบวกมากขึ้น และพัฒนาขวัญกำลังใจของคนทำงาน เพราะเน้นที่ความพึงพอใจและความซาบซึ้งมากกว่าการแสวงหาอย่างไม่หยุดหย่อน ขอให้คำพูดของ วอลเตอร์ ซาเวจ แลนดอร์ เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ความสุขหลุดลอยไปทันทีที่เราตั้งใจที่จะมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ